ในวันนี้จังหวัดราชบุรีมีกิจกรรมปีนเขาเข้าถ้ำที่สำนักสงฆ์ภูเขาดิน เขาแร้งอำเภอเมืองราชบุรีครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น โดยในวันนี้มีนักปีนเขามาเข้าร่วมทริปมากกว่า หกสิบ ชีวิตด้วยกันครับ ด้วยระยะทาง สอง กิโลเมตร จากสำนักสงฆ์ขึ้นไปบนถ้ำพญาเหยี่ยวถลาลม ด้วยความสูง เก้าร้อยแปดสิบ เมตร จากระดับน้ำทะเลครับ โดยมีทั้งการปีนป่ายไต่เชือก จากทีมงานมืออาชีพที่คอยดูแลผู้เข้าร่วมกิจกรรมตลอดระยะทาง และให้ความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมเป็นลำดับต้น สำหรับบรรยากาศของเส้นทางมีความสวยงามของธรรมชาติบนภูเขา ซึ่งแตกต่างกันไปตามฤดูกาล โดยในวันนี้มีบรรยากาศสีน้ำตาลทองของใบไม้ที่ร่วงหล่นตามฤดูแล้งและกอไผ่ที่รอฝนลงมา และเมื่อขึ้นไปถึงจุดไฮไลท์ของเส้นทางบนถ้ำพญาเหยี่ยวถลาลม แล้วทำให้มองเห็นวิวมุมกว้างของบริเวณนี้ได้อย่างชัดเจนครับ ผู้เข้าร่วมทุกคนมาจากหลายที่ทั้งจากกรุงเทพมหานครและจังหวัดอื่นๆครับล้วนแล้วแต่ชอบใจในกิจกรรมปีนเขาเข้าถ้ำใกล้กรุงในวันนี้ที่จังหวัดราชบุรีนี้เอง สำหรับท่านใดที่สนใจกิจกรรมปีนเขาเข้าถ้ำแช่น้ำแร่ร้อนใกล้กรุงต้องราชบุรีเท่านั้น และทุกท่านครับสามารถมาติดต่อสอบถามรายละเอียดทริปปีนเขาครั้งต่อไปได้ที่ชมรมปีนเขาราชบุรี คุณยศวิน เจียรโชคอัศวกูล หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า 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 หก สี่ หนึ่ง ครับ ถ้ารักเขาต้องมาหาเขาและเข้าถ้ำกัน แล้วท่านจะมีความสุขกับความท้าทายที่รออยู่แน่นอนครับ เจอกันใหม่ในทริปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ